ค่ะสวัสดีค่ะเมื่อคลิปที่แล้วนะคะเราก็พูดถึงความรับผิดชอบต่อสังคมว่าซึ่งพลเมืองนะคะก็มีบทบาทที่สำคัญนะคะต่อการรับผิดชอบต่อสังคมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากว่าสังคมนะคะในปัจจุบันนั้นนะมีปัญหาต่างๆมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาการว่างงานความเหลื่อมล้ำทางสังคมโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะแล้วก็เป็นซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้นี่ถือเป็นเป็นความรับผิดชอบของทุกองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนนะคะที่จะทำให้สังคมนั้นน่ะ มีความสงบสุขแล้วก็มีมีการพัฒนาในทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะปลอดการทุจริตยิ่งขึ้นนะคะก็จะเกี่ยวเรื่องของ ประชาธิปไตยนะคะซึ่ง ก่อนอื่นขอนำเรียนว่าประชาธิปไตยเนี่ยไม่ใช่ระบอบการปกครองตามอำเภอใจหรือใครอยากจะทำอะไรก็ได้โดยไม่ได้คำนึงถึงส่วนรวมดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะนอกจากการที่จะต้องเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทราบในคำว่าพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยกันด้วยนะคะว่าพลเมืองเนี่ยจะต้องใช้สิทธิเสรีภาพของตนเองต่อการรับผิดชอบต่อสังคมนั้นได้อย่างไรนะคะโดยเหตุที่สังคมหรือประเทศชาติเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ดีขึ้นหรือจะแย่ลงโดยตัวเองนะคะหากสังคมจะดีขึ้นเนี่ยก็ด้วยการกระทำของคนในสังคมด้วยกันนะคะ นะสำหรับความเป็นพลเมืองนะคะซึ่ง การเป็นพลเมืองนะคะจะต้องปฏิบัติตามวิถีประชาธิปไตยนะคะจำเป็นต้อง รู้พื้นฐานนะคะเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยก่อนนะคะซึ่งระบอบประชาธิปไตยก็จะมีหลักๆเลยนะคะก็คือหนึ่งหลักของการหลักการทางประชาธิปไตยนะคะซึ่งก็มีหลักที่สำคัญด้วยกันได้แก่หลักอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนั้นก็หมายถึงว่าอำนาจนะคะประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองของรัฐนั่นเองนะคะและหลักของความเสมอภาคนะคะหลักความเสมอภาคนั้นหมายถึงความเท่าเทียมกันในสังคมนะคะสังคมของประชาธิปไตยนะคะถือว่าทุกคนที่เกิดมาแล้วเนี่ยมีความเท่าเทียมกันในฐานะการเป็นประชากรของรัฐไม่ว่าจะมีสิทธิเสรีภาพต่างๆมีหน้าที่ที่เสมอภาคกันแล้วก็ไม่มีการแบ่งชนชั้นและการเลือกปฏิบัตินั่นเองนะคะสำหรับหลักนิติธรรมนะคะก็หมายถึงการใช้หลักกฎหมายเป็นเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันนะคะเพื่อความสงบสุขของสังคมนะคะและอีกประเด็นหนึ่งก็คือหลักของ เหตุผลนะคะหมายถึงการใช้เหตุผลนะคะ ที่ถูกต้องนะคะในการตัดสินหรือยุติปัญหาในสังคมนั่นเองและที่สำคัญอันนี้สำคัญมากเลยของหลักประชาธิปไตยนั่นก็คือการถือเสียงข้างมากนั่นหมายถึงว่าเมื่อมีการลงมติโดยการยอมรับเสียงส่วนใหญ่ในสังคมของประชาธิปไตยแล้วเนี่ยครอบครัวประชาธิปไตยก็ต้องใช้หลักนะคะถือเสียงข้างมากนะคะ เพื่อลงมติในประเด็นต่างๆได้อย่างสันติวิธีนั่นเองและหลักการประนีประนอมนะคะหมายถึงการลดความขัดแย้งนะคะในการนะคะในการลดความขัดแย้งโดยการผ่อนหนักเป็นเบานั่นเองร่วมมือกันเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็เห็นความสำคัญของประชาธิปไตยนะคะเป็นหลักการดำเนินการ ใช้ชีวิตในสังคมให้เกิดความสงบสุขนั่นเองนะคะ ทีนี้สำหรับพลเมืองดีนะคะตามวิถีประชาธิปไตยเนี่ยก็ควรปฏิบัตินะคะตามแนวปฏิบัติทั้งสามด้านด้วยกันซึ่งด้านที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นด้านทางด้านสังคมนะคะก็คือการแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลนะคะแล้วก็ การรับฟังผู้อื่นอย่างเข้าใจแล้วเขาแล้วก็รวมทั้งยอมรับเมื่อผู้อื่นมีเหตุผลที่ดีกว่าเรานะคะแล้วก็ตัดสินใจโดยใช้เหตุผลมากกว่าการใช้อารมณ์รวมทั้งเคารพระเบียบของสังคมและมีจิตสาธารณะก็คือเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและก็รักษาสาธารณสมบัติด้วยนะคะสำหรับด้านเศรษฐกิจนะคะก็ได้แก่การประหยัดอดออมนะคะในครอบครัวนะคะแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตต่ออาชีพที่ตนเองทำและปฏิบัติอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็มีการพัฒนาอาชีพให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมนะคะรวมทั้งการสร้างงานและสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆหรือที่เรียกว่านวัตกรรมนั่นเองเพื่อประโยชน์นะคะต่อสังคมไทยและก็สังคมโลกรวมทั้งเป็นผู้ผลิตแล้วก็บริโภคที่ดีมีความซื่อสัตย์แล้วก็มีเชื่อมั่นในอุดมการณ์นะคะที่ดีต่อประเทศเป็นสำคัญนะคะและอีกด้านหนึ่งที่สำคัญก็คือด้านการเมืองและการปกครองนั่นเองนะคะก็จะเป็นในลักษณะของการเคารพกฎหมายยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะอดทนต่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้นและยอมรับเหตุผลที่ดีกว่านั่นเองนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือการซื่อสัตย์ต่อหน้าที่โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นหลักนะคะกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นต่อส่วนรวมนะคะการเสนอตนเองในการทำหน้าที่ต่างๆนะคะเช่นการเสนอตนนะคะในการรับใช้นะคะ ชุมชนท้องถิ่นนะคะในรูปแบบของสมาชิกวุฒิสภาต่างๆไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวแล้วก็ร่วมทำงานอย่างเต็มที่และเต็มความสามารถเต็มเวลานั่นเองค่ะ กับความเป็นพลเมืองในวิถีประชาธิปไตยอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ส่งเสริมให้ผู้อื่นปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีเนี่ยก็ มีส่วนที่จะส่งเสริมได้นะคะซึ่งมีแนวปฏิบัติงั้นก็มีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะมีมีทั้งหมดห้าแนวทางด้วยกันนะคะซึ่งข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีก่อนนะคะการปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองในวิถีประชาธิปไตยนะคะโดยยึดนะคะมั่นในความมีคุณธรรมจริยธรรมของศาสนาหลักการนะคะของประชาธิปไตยมาใช้ในการดำรงชีวิตนะคะอย่างอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนรอบข้างด้วยนะคะสำหรับข้อที่สองนะคะก็คือเผยแพร่อบรมหรือสั่งสอนบุคคลในครอบครัวนะคะเพื่อนบ้านคนในสังคมให้ใช้หลักการของความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยโดยพื้นฐานในการดำรงชีวิตประจำวันรวมทั้งสนับสนุนนะคะชุมชน ในเรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตนนะคะให้ถูกต้องตามกฎหมายและสาธารณประโยชน์ของชุมชนนะคะรวมทั้งเป็นหูเป็นตาให้กับรัฐและก็หน่วยงานของรัฐด้วยนะคะให้พูดนะคะรวมทั้งเนี่ยก็ยังควรเป็น จิตสำนึกที่บุคคลนั้นนะพึงปฏิบัติให้เกิดการเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะคะสำหรับตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของพลเมืองที่ดีนะคะสำหรับนะคะประเด็นดังกล่าวนี้ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับการเป็นพลเมืองที่ดีในวิถีประชาธิปไตยว่าพลเมืองที่ดีเนี่ยเมื่ออยู่ในสังคมแล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรไม่เพียงแต่ปฏิบัติตนต่อตนเท่านั้นนะคะก็ยังสามารถที่จะปลูกฝังนะคะแล้วก็ให้แง่คิดกับคนรอบข้างได้ค่ะแล้วก็มาพบกับคลิปต่อไปนะคะคลิปต่อไปเกี่ยวกับการเป็นเยาวชนที่ดีนะคะต่อการต่อสังคมและประเทศชาติค่ะ